ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านที่มารับชมมันจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกิดดีเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า ODIN VALHALLA นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิว ID สุลต่านนะของคุณเดียโบนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ 04 VALHALLA นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ID นี้เนี่ยเติมไปทั้งหมดประมาณ 500,000 บาทแล้วนะครับก็คือวันแรกเติม 300,000 ใช่ไหมเปิดกาชาไป ได้ทองมา1ทองเนาะแล้วก็วันที่2เนี่ยนะครับของเกมเปิดใช่ไหมก็เติมไปอีก 100,000 แต่ว่าเกลือนะครับแต่ว่าได้สัตว์แบบก็พอใช้ได้อยู่ใช่ไหมก็ไปแล้ว 400,000 ใช่ไหมครับแล้วเมื่อวานนี้เนาะวันที่1พฤษภาคมเนี่ย คุณเดียโบได้เติมไปอีก 100,000 ก็คือประมาณ 400,000 เพชรมั้งแล้วคุณเดียโบถามผมว่าเฮ้ยคุณภูมิจะเอาไปทำคลิปเปิดกาชาไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบนั่งคิดเชี่ย คือมันได้ของแบบเก็บคอลเลกชันเกือบครบแล้วอ่ะผมก็เลยไม่ได้อยากเอาเพชร 400,000 เพชรมานั่งผานไงผมเลยบอกคุณเดียโบเอ้ยเราเอาเพชรอะไปนั่งทำของนู่นนี่นั่นดีไหมใช่ไหมก็เอาไปนั่งทำของกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยชิปหายพอกันครับบอกเลยว่าชิปหายนะครับของแท้เลยเดี๋ยวเรามาเล่าเนาะแต่ว่าคุณเดียโบก็ไปเปิดกาชาแค่ไม่ถึงแสนอะ ได้ ตัวของสัตว์ขี่แบบ จากตอนแรกมี12ตัวใช่ไหมครับเป็นไม่ซ้ำ15ตัวบวกกับได้ซ้ำอีก1ตัวแม่งได้สัตว์ม่วง4ตัว เชี่ยแบบไม่ถึงแสน แสนเพชรนะแล้วก็ได้ตัวของ ชุดม่วงมาเพิ่มมั้งอีก1ชุดมาไม่แน่ใจเนาะก็หลักๆเลยนะครับเกมเนี้ยเป็นเกมที่ผมคิดว่าแม่ง ผมไม่รู้อ่ะคือผมดูคุณเดียโบทำของเปิดของอ่ะนะครับคือแบบ เป็นเกมที่แบบน่าจะสิ้นหวังที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะครับแม่งทำของได้แบบเฮียมึงแบบกูเติมขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันรู้สึกว่าชีวิตมันสิ้นหวังจังเนาะคือหลักๆเมื่อกี้เกมเขาเด้งผมออกจากเกมเพราะว่าผมยืนอยู่เฉยๆมั้งเพราะว่ามันเป็นระบบแบบดึงคนออกจากเกมนะผมคิดว่าปัจจุบันนะครับก็คือถ้าเราไม่ทำอะไรเล็กน้อยเนี่ยแม่งเด้งออกเลยเพราะว่าตัวเก่าผมก็นั่งฟาร์มแป๊บนึงอ่ะแม่งเด้งออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวของไอเนี่ยเริ่มเจอเด้งออกแล้วหรือไม่ปัจจุบันเกมก็มีปัญหาเล็กน้อยเนาะแต่ว่าตอนเราเล่นเนี่ยคือไม่มีปัญหานะแต่ว่าถ้ายืนอยู่เฉยๆนี่คือโดนดีดออกเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ คือ ID ผมอ่ะผมก็เล่นไปเรื่อยๆแหละตอนนี้เลเวลแค่35นะครับเนาะแต่อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ID คุณเดียโบแล้วกันว่าไปได้ขนาดไหนนะครับแต่บอกเลยว่าหลายๆคนเห็นแล้วแบบ ไอ้เหี้ยนี่ 500,000 เหรอวะเลยแหละคำนี้เลยแหละแม่งต้องมาเลยนะครับแบบไอ้เหี้ยผมยังอึ้งแม่ง 500,000 มึงได้แค่นี้เหรอวะตอนที่แบบเล่นถังซานใช่ไหม Open World ไอตัว โซแลนรอบก่อนแล้วก็ตัวของแร็กนาล็อกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเติมไปแบบ เกมละ2ล้านอะแต่มันก็ยังมีอะไรที่แบบเติบโตจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบ ไอ้เหี้ยดูของแล้วมึงใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนเลย 500,000 ได้อะไรบ้างไอเทมในตัว สักครู่นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ item 500,000คือคุณจะอึ้งไงเหี้ย500,000มึงได้ของฟ้า ใช่ครับได้แค่นี้จริงๆ เมื่อวานนั่งทำของกันเว้ย นั่งทำของเลยนั่งตีแบบบวกของอ่ะแล้วคุณเดียโบกะว่าจะสร้าง item ระดับสีม่วงเป็นคนแรกของเซิร์ฟ เพราะว่าแบบเตรียมของมาอย่างดีเลยแบบไอตัวเนี้ย แปลงอาวุธเนี่ยนะครับ คือถ้าสมมุติเราจะกดสร้างอ่ะมันต้องใช้ตัวเนี้ย20 ชิ้นถูกไหม แล้วก็ไปซื้อมาซึ่งตกชิ้นละประมาณ 1,700 ถึง 2,400 ซึ่งปัจจุบันเหลือแค่ชิ้นละ ชิ้นละพันเหรอเชี่ย โอ้ถ้าเป็นคุณเดโบนี่เหมาหมดแล้วอันนี้เรื่องจริงคุณเดโบคือเหมาเลยถ้าเป็นคุณเดโบคือไอ้เหี้ยมึงชิ้นแค่นี้เหรอวะแม่งกดพืชเลยแม่งกดพืชหมดเลยนะครับอันนี้ผมวิสาสักเลย1,000แม่งยังไงก็ซื้อผมบอกเลย ยังไงก็ซื้อครับคุณเดียโบนี่คือยังไงก็ซื้อ ไปดูประวัติการซื้อนี่แม่ง เหมาทุกอย่างมานั่งรีอ่ะ แล้วพอแบบไปซื้อเนี้ยมาครบ20ใช่ไหม แม่ง craft เกมเนี้ยต้องบอกก่อนว่า craft มันจะมี3อย่างที่แบบมีโอกาส ที่จะเกิดขึ้นคือล้มเหลว คือสำเร็จ สำเร็จยิ่งใหญ่ล้มเหลวคือแตก แม่งของหายสำเร็จคือจะได้ของแต่เป็นของที่ผูกมัดในตัวเอง สำเร็จยิ่งใหญ่คือได้ของแบบสามารถขายในร้านค้าได้ซึ่งวันแรกของเกมเปิดเนี่ยคุณเดียโบได้ทำการ craft item ระดับสีฟ้าเว้ยสีฟ้าน่าจะเป็นตัวของดาบตรงเนี้ย รอบแรก craft ของฟ้านะแม่งแตก แม่งไอ้เหี้ยคุณภูมิ craft ของฟ้าแม่งมีแตกด้วยว่ะ ผมก็เลยคิดว่าไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่าตอนที่คุณเดียโบ craft ไอ้เนี่ยมันจะแตกวะผมกำลังจะอ้าปากเฮ้ยผมกลัวมันเพียงแตก เลิกทำ <laughs> เลิกทำเลยตอนแรกไล่ซื้อของพวกนี้เลยนะไล่ซื้อของไล่ซื้อของเว้ยก็ พักโปรเจกต์เลยครับคือแตกทีนึงคือมึงพออ่ะไอ้เหี้ยมึงพอก่อนเพื่อนเลยอ่ะเพราะว่าซื้อของในช่วงแรกนี่คือราคามันค่อนข้างแพงเพราะว่าตอนแรกว่าจะทำดาบตัวนี้นะแต่ว่าของที่มันใช้นี่คือแบบไอ้เหี้ยเผลอๆหมด 400,000 เพชรอ่ะแล้วแม่ง craft ของแตกอีก ฮาเลยคราวนี้เลยเปลี่ยนใจครับไป craft ขวานท็อปฟ้า เพราะว่า status มันใกล้เคียงอยู่นะเพราะว่าถ้าอัพมาใช่ไหมก็เลย craft ตัวนี้ สังเกตของอ่ะเห็นไหม เนี่ย คือก็มา craft ตัวนี้เว้ยพอ craft ตัวนี้เสร็จเนาะก็ตีบวกเผอิญว่ามันตีบวกติดบวก6ติดบวก6ก็เลยเอาไปเปลี่ยนกับดาบตัวเก่านะครับที่เป็นดาบตัวนี้ ดาบตัวนี้ตอนนั้นตีบวก6เหมือนกันไอตัวขวานนี่คือพลังขึ้นมาประมาณ95เลยนะครับ แล้วก็เอาดาบตัวเนี้ยมาตีเล่น ตีติดบวก7เอาเชี่ยติดบวก7ว่ะ แล้วลองใส่ขวานเปรียบเทียบดู ดาบบวก7ยัง damage ต่ำกว่าตัวขวานใช่ไหมแล้วก็กดทะลึ่งตีติดบวก8ตัวนี้ ก็เลยเอามาเปลี่ยนก็เลย damage ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นประมาณ55แล้วก็ลองตีขวานดูแต่ว่าขวานแตกนะครับก็คือช่างมันสำหรับคุณเดโบคือไม่เป็นไรช่างมันถ้าติดก็ดีเอามาใส่แทนเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยดาบตัวเนี้ยบวก8เนี่ยมันเทียบเท่ากับตัวของไอเทมม่วง บวกประมาณบวก5เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกใส่อันนี้เป็น end game แล้วกันแล้วก็ ไอเทมอื่นๆนะครับก็ตีบวก6เพราะว่ามันจะปลดล็อก status ความแม่นยำพวกนี้เห็นไหมนี่ แล้วก็ถ้าเป็นไอเทมบวก5มันยังไม่ปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษนะ แล้วก็อย่างที่บอกสังเกตมันจะมีจุดม่วงๆใช่ไหมบางอันก็เป็นสีทอง อันนี้คือต้อง re-op เอา ซึ่งนั่ง re-op กันมันเลยประมาณนั้น อันนี้คือไอเทมนะครับมันดูแบบเฮียมึงบวกแค่1หน่วยเนี่ยนะจริง <laughs> มันบวกแค่1หน่วยเองนะเนี่ยอันนี้ฟื้นฟู mana อะไรอย่างเงี้ยฟื้นฟูเลือดอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คุณเดโบจะหาแบบความแม่นยำนะมันได้ต้านทานคลีมา แล้วก็ไอเทมพวกนี้ตีบวก2ครับซึ่งโอกาสแตกหรือของหายตั้งแต่บวก2เลยนะมันการันตีแค่ติดบวก1อันนี้ต้องตีติดบวก3ประมาณนี้นะครับออฟก็ ใจจริงคุณเดโบว่าอยากได้แม่นยำมันรียากจริงส่วนใหญ่แม่งออกแต่เลือดออกแต่ mana อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวนี้บวก6ครับ กำลังจะตีบวกตัวนี้บวก6แหละนะครับก็ถ้าได้ก็ดีเนาะก็ไล่ skill เร็วขึ้นประมาณนั้นแต่ว่าหลักๆตัวเนี้ยหลายๆคนคือต้องมีนะเพราะว่ามันเป็นฟื้นฟู mana 4เนาะแล้วก็ถ้าแบบตีบวก4มันก็จะบวกฟื้นฟู mana อีก2ประมาณนั้น คือแม่งแค่นี้เลยไอ้เหี้ย500,000อะถ้าเป็นของติดตัวคือมันแค่นี้จริงๆอะแบบเฮ้ย เมื่อวานนั่งทำของอันที่กูยังเหวอเลยแบบเหี้ยมึง100,000 บาทมึงได้แค่นี้ไอ้เหี้ยอาวุธม่วงแม่งยังไม่ได้จนต้องพักโปรเจกต์อะแม่งแตกทุกอย่างอะแตกแบบเลอะเทอะเอาง่ายๆ แล้วก็กาชานี้บอกเลยว่า rate นี่คือ เรียกได้ว่าเข้าขั้นอัปรีแล้วกัน กาชานี่คือ rate ออกสีทองนะครับคือ 0.01 ก็คือ 10,000 ครั้งมีโอกาสได้แค่ 1 ครั้ง นะครับถ้าเป็นสี ม่วงโอกาสออก 0.1 1,000 ต่อ 1 ครั้ง ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยโอกาสออก 1% สีฟ้าโอกาสออก1 เปอร์ไอ้เหี้ยโอกาสออกน้อยกว่าเกมกาชาอีกโหดจัดจัดนะครับบอกเลยแล้วก็ปัจจุบันคอร์สเรียกว่าคอลเลกชันเนาะถ้าเป็นสัตว์ขี่มีไม่ซ้ำประมาณ15ตัว นะครับแต่แม่งยังไม่มีสีทองเลยนะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้เห็นไหม และปัญหาคือ วันเนี้ยวันที่2พฤษภานะครับคุณได้บอกว่าเดี๋ยวจะเติมให้ 100,000แล้วเดี๋ยวคุณภูมิเอาไปเปิดกาชาเลยแบบหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้นะคือเอาแม่งสักตัวนี้ตัวทองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลักๆเลยตัวเนี้ยเหลือคอลเลกชันแค่1ตัวครบระดับหายากถ้า1ตัวครบมันได้ตัวนี้ลดความเสียหายใช่ไหม แต่และถ้าเป็นตัวของมหากาพย์อ่ะ16ตัวน่ะ มันจะได้แม่นยำบวก1เปอร์ ลดความเสียหายเวทซึ่งมันขาดแค่1ตัวไงประมาณนั้นคุณเดโวอ่ะเดี๋ยวจัดเลย หลักๆคือแม่งมีประมาณนี้จริงคือแบบเป็นทั่วไปเต็มใช่ไหมระดับสีเขียวเต็มระดับสีฟ้าขาด1ตัวนะครับระดับสีม่วงนี่คือตอนนี้มี15ขาดอีกแค่5ตัว แล้วก็ตำนานคือโอ้โหเต็มข้อนะเกลือจัดแล้วก็ เมื่อวานเนี่ย คุณเดียโบเปิดได้ม่วง แบบไม่ซ้ำ3ตัวแล้วก็ซ้ำอีก1ตัวเป็น4ตัวเนาะแล้วก็อวตารครับ อวตารเนี่ย แม่งได้ทองตั้งแต่แบบ200 200,000เพชรอะค่อนข้างโชคดีนะในตัวนี้เนาะ ตอนแรกมีม่วงประมาณ5ตัวเมื่อวานเพิ่มมาอีก3ตัว โอ้คุณเดโบนี่คือดวงแม่งดีนะเอาจริงแต่แม่งให้ผมเปิดกาชาว่ะ อันนี้มี16ใช่ไหมอันนี้เต็มอันนี้ขาดอีก กี่ตัววะขาดอีก1ตัวปะขาดอีก1ตัวมหากาพย์เนี่ยขาดอีกเยอะอยู่นะครับขาดเยอะอยู่พอสมควร ตอนนี้มี8ตัวใช่ไหมมันตันที่ประมาณ32ตัวก็ขาดค่อนข้างเยอะเนาะระดับตำนานมีอยู่1ตัวเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้8/32อันนี้1/16ใช่ไหมอันนี้31/32ประมาณนี้ก็ ต้องมารอดูแล้วกันนะครับอันนี้คือเป็นเรียกได้ว่าที่แบบเติมเงินทั้งหมดแต่ว่าถามว่าเฮ้ย คุณเดโบว่าโอ้โหเรานี่คือใช้เงินเป็นมากเลยนะเติมเพชรมาเท่าไหร่แม่งหมดตลอดเลยคือมันไม่ได้มีคอลเลกชันแค่นี้เว้ยมันมีคอลเลกชันแบบ เป็นพวกสะสม เรียกได้ว่ามันเป็นหนังสือ แบบเก็บคอลเลกชันที่มัน เรียกได้ว่ายังไงอ่ะคือมันจะเป็นไอ้พวก ที่แบบ เก็บของเก็บ item ตีบวกนู่นนี่นั่นเข้าหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็น skill นะครับ skill ประมาณนี้บวก8สูงสุดนะครับเกมเนี้ยถ้าตีมานะครับผมนั่งดูคุณเดียโบแล้ว item อ่ะ ของ skill อ่ะจะไม่แตกแต่มีโอกาสลด แล้วถ้าเราตีถึงบวก7อ่ะมันจะไม่ลดเป็นบวก6เพราะว่า skill เนี้ยคุณเดียโบตีติดบวก8แล้วแม่งลดไปถึงบวกแบบ ลดไปถึงบวก6มั้ง คือมันจะแบบไม่ลดแบบสมมติติดบวก6ปุ๊บใช่ไหม อ่ะแตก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 จะไม่ลดเป็นบวก5แต่ว่าถ้าเป็นบวก7อ่ะมีโอกาสเหลือบวก6นะครับก็คืออันเนี้ยตีตอนแรกว่าจะติดบวก9แม่งลดลงบวก6รัวๆเลยก็เลยตีขึ้นบวก8ได้ก็พอก็คือมันจะแบบอยู่ประมาณบวก6ตลอดเลยเพราะฉะนั้นมันการันตียังไงก็ติดบวก6แหละแต่ก่อนหน้านั้นมันก็มีโอกาสแตกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอตัวหนังสือคอลเลกชันเดี๋ยวผมพาไปดูนะ อ๋อ rune อ่ะให้ดู rune ก่อน rune นะครับ rune เนี่ยคุณเดียโบบอกว่ามันต้องใส่สีตามสายของเราคุณเดียโบเล่นสายสีส้มนะครับมาประมาณนี้ซึ่งมันก็มี ระดับสีนะของมันก็คือตั้งแต่ระดับสีขาวสีเขียวสี ฟ้าสีม่วงแล้วก็สีส้มมันก็จะมีระดับตามนี้เลยเห็นไหม สีขาวเขียวฟ้าม่วงแล้วก็ส้มนะครับซึ่งตัวเนี้ยคุณเดียบอกว่ามันไม่มี กาชาให้เปิดมันจะมีแค่เปิดรายวันแค่นั้นอันนี้ไม่มีกาชา ก็ได้แค่แบบสีเขียวเป็นสายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นสีฟ้า1อันนี้ก็สีส้มอะไรเงี้ยเห็นไหมนี่ครับแต่ว่าเป็นเล่นเป็นสายสีส้มหมดเลย แล้วก็เลเวล60ค่อยเปิดอีก1สล็อตประมาณนั้นคือหลักๆคือจะมีผสมแล้วก็เลื่อนขั้นแค่นั้นเองในระบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวแบบเดี๋ยวก่อนผมหาก่อนไอตัว มันอยู่ไหนว่าคอลเลกชันเก็บของอ่ะ ตรงนี้ครับ ไอเนี่ยคืออีก key หลักหนึ่งเลยนะ ที่แบบต้องมานั่งเก็บต้องตีบวก item สีขาวบวก8อะบวก6เงี้ยเห็นไหมบวก8อย่างเงี้ยต้องเก็บให้มันแบบได้ตัวเนี้ยพลังเวทแม่นยำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือต้องมาไล่เก็บซึ่งหลักๆ status ของหนังสือจะอยู่ประมาณนี้พลังโจมตีบวก4แม่นยำบวก10ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่บอกเลยว่าเน้นไปทางแม่นยำเพราะว่า late game ไม่ใช่ปัญหาว่าเรา damage ไม่แรงเว้ยปัญหาคือตีไม่โดน หลังแรกๆเนี่ยคุณเดียโบตีไป10ครั้งอ่ะมิด9ติด1จนต้องมานั่งทำแบบความแม่นยำนะครับให้มันตีแบบติดประมาณ 50-50% ประมาณนั้นเลยนะคือแม่นยำคือสำคัญมากเนี่ยนั่งเก็บคอลเลคชันพวกเนี้ยบางชิ้นนะครับมันไม่มี ให้ drop ตามปกติต้อง drop ตามดันหรือว่า drop ตามมอนน่ะคุณเดียโบก็กดซื้อมาเลย มันไม่ได้ถูกนะไอ้พวกของขาวโง่ๆเนี่ยแม่ง900แม่งแบบ300อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบ drop ยากหน่อยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนี่ครับไล่ทำเก็บคอลเลกชันเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะมากนะเห็นไหมเนี่ยมีไม่ได้เยอะมากนะครับ เนี่ยสังเกตคือแบบโอ้มันก็เก็บยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วตัวแม่ง500,000ได้แค่เนี้ยคือคำหนึ่งของแบบผู้เล่นที่แบบตอนดูผม live stream วันแรกเนาะเป็นเพื่อนๆที่เข้ามาดูผมเติมเงินไป 10,000 บาทโอ้โหไม่เคย แบบมีความคิดว่าเชี่ยเติมเกมอะไรแล้วไร้ค่าขนาดนี้แต่ แม่งสุดจริงเกมนี้คือนั่งดูแล้วตีบวกแล้วโอ้โหแม่งสิ้นหวังอะไอ้เหี้ยแต่แบบอย่างที่บอกคนชอบเขาก็ชอบไหมคุณเดโบบอกว่าเฮ้ยผมเล่นเกมเนี้ยผมชอบกว่าเกม NC นะอะไรประมาณนั้นแต่อย่างที่บอกมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนใช่ไหม แล้วก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแบบว่าตัวละครของคุณเดโบอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปนั่งดูหน่อยแล้วกันว่าตอนเนี้ย คือตัวแบบของคุณเดโบมันไปประมาณไหนแล้วนะครับเพราะว่าสังเกตว่าเลเวล49 ใช่ไหมครับพลังอยู่ที่ประมาณ 21,974 ถ้าสมมุติคุณเดโบเลื่อนขั้นอีก1เลเวลอ่ะพลังจะบวกมาอีกประมาณ200แต่อย่างที่บอกคืออันดับในตอนเนี้ยเซิร์ฟ4แม่งโหดกันจัดเลยพลังต่อสู้คุณเดโบอยู่อันดับ3นะครับ อันดับ1อันดับ2ในกิลเดียวกัน23,000กับ 22,000แต่ว่าเลเวลของเขาอ่ะไปไกลมากเลยนะเห็นไหมเลเวล52เห็นไหมคุณเดียโบเลเวลประมาณ49คือคุณเดียโบนี่คือโซโล่นะเล่นแบบ เล่นไปคนเดียวเลยเพราะว่าแบบไม่ได้มีตี้นะครับก็เลยแบบหวดตุ้มตามตุ้มตามคนเดียวไปเลย ประมาณนั้นแต่อย่างที่บอกก็คือแบบ ผมคิดว่าควรหาตี้แหละแต่แบบในช่วงเลเวลตอนเนี้ย มันหาตี้ค่อนข้างยากนะครับมันโอ้โหมอนมันโหดมากอ่ะบางทีคุณเดียโบยังมีวูบเลยนะยังมีตายเลยด้วยซ้ำ แบบต้องแบบเสียเงินคืน EXP อะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่อย่างที่บอกคือตอนนี้ของก็ค่อนข้างตึงแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันว่าช่วงเลเวล quest ของคุณเดียโบเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ หลังๆบอลแม่งลุมด้วยแล้วก็ปัจจุบันนี่คือปิด skill โจมตีหมู่นะไม่งั้นแม่งแบบไอ้เหี้ยล่างบอลมาเป็นเกลือ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่แบบสำคัญนะก็คือพวกลด damage ปัจจุบันพวกสัตว์ขี่พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเอาเป็นบวกความเร็วนู่นนี่นั่นหลังๆเนี่ยเอาเป็นลด damage มอนตีแรงเกิน ปังครับ ตีดอกละ400กว่าๆนะเนี่ย สังเกตนะครับไม่ค่อยมิดนะโอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้มิดรัวเลยชีวิต damage โดนแล้วสังเกตเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมีพลาดเว้ยโจมตีแล้วมันติดพลาดติดพลาดติดพลาด แล้วก็มีการกด combo ด้วยนะเป็นไง สายนักดาบแม่งเล่นอย่างมันอ่ะไม่เหมือนพ้าผมนั่งเล่นเลยเฮียอันนั้นคือหนักเลย เนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยตีประมาณนี้นะครับ 400-500 นะต่ำๆติดคีย์ก็เรียบร้อยแต่แม่งพลาดรัวเห็นไหม พลาดยังแบบเยอะอ่ะ โอ้โหดูดิพลาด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 อ่ะ ดูดิแม่งมิดรัวเพราะฉะนั้นในช่วงเลเวลตอนเนี้ยมันห่างกันค่อนข้างเยอะเนาะก็ถ้าเป็น map ตอนนี้คือจะอยู่ map level ประมาณเนี้ยก็คือ58นะครับเห็นไหม60อย่างเงี้ยแต่ว่าเลเวลคุณเดียโบมัน49อ่ะ เพราะฉะนั้น mechanic เอาตรงๆคล้ายๆกับ Black Desert ที่ถ้าช่วงเลเวลห่างกันมากเกินอ่ะมันจะมิดรัวๆเลยมิดมิดมิดคุณต้องไปทำของแม่นยำอ่ะรัวๆเพราะฉะนั้นแม่นยำถึงสำคัญมากๆนะครับอันเนี้ย หลักๆก็คือมันเลเวลมอนแบบต่างกัน10เลเวลอ่ะเอาง่ายๆนะครับแต่ก็คือไหวอ่ะอ่ะกด skill combo ถีบหน้านะครับ เนี่ยหลังๆแม่งมอนลุมไง skill หมูไปหน่อยหนึ่งดอก ปังเข้าไปเนี่ย นักดาบแม่งเล่นมันคนละ feel เลยอ่ะคนละ feel กับแบบอันอื่นเลยนะ ปับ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  ปับปับปับล็อกโซฟันโบ ปัง400 500อย่างเงี้ยเห็นไหม combo แบบ400ปั้งแล้วก็500ต่อ เนี่ยพลาดรัวๆเลยพลาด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 ที่ทำแบบทำเยอะแล้วนะทำของเยอะแล้วนะ แม่งยังแบบพลาดกันมันเลยอ่ะ นะครับบอกเลยว่าคนเดียวคือก็เฟี้ยวได้เลยอ่ะแต่อย่างที่บอกแม่งลำบากนิดนึงแล้วกันถ้ามากับพระก็ดีแต่เพิ่นว่าผมแม่งสายฟรีไงแม่งโอ้โหเวล35เองอ่ะ หลักๆก็คือจับประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่า ต้อง อดทนเกมเนี้ยคือคุณเดโบรีวิวว่าแม่งเป็นเกมที่แบบหลายๆคนบ่นนะแต่มันก็ คือเกมมันค่อนข้างยากอ่ะเอาง่ายๆแต่คือผู้เล่นมันเยอะนะ ผู้เล่นตอนนี้แม่งยังรอคิวแบบของคุณเดโบตอนเข้าประมาณแบบ5 ทุ่มอ่ะแม่งรอคิว700อ่ะ โอ้โหนั่งรอคิวเป็นชั่วโมงอ่ะเป็นเกมที่อะไรที่แบบคนบ่นแต่แม่งคนรอคิวเยอะมากนะครับก็หลักๆอันนี้คือรีวิวตัวละครเติมเงินไป 500,000 บาทเนาะแล้วก็วันเนี้ยเดี๋ยวรอมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็เปิดกาชาน่าจะอีกประมาณ แบบ 100,000 บาทอะแต่คุณเดโบว่าเปิดสัก 300,000 ก็ได้คุณภูมิอีก 100,000 เดี๋ยวเหลือเอาทำของนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่นั่นแหละนะครับเนาะก็ ผมก็ยังรู้สึกว่าโอ้เกมมันนี่คือแบบเติมไปอ่ะคุณเดโบเคยบอกว่าเติมไป 10,000 นี่แทบไม่ต่างกับสายฟรีเท่าไหร่นะเอาจริง แต่อย่างที่บอกคือมันขึ้นอยู่กับความขยันเลยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เนาะแล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมนะอย่าลืมร้าน GameStation Topup นะครับรับเติมทุกเกมเลยสามารถทักไปได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปไปที่เรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ